มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
ผมอยู่กับพี่เอกนะครับญาติธรรมกัลยาณมิตรเดินทางมาที่มูลนิธิพระสีวลีครับวันนี้เดินทางมาร่วมบุญสมทบทุนกองทุนพระสีวลี77 เมตรลงเสา235ต้นนะครับก็รับพระสีวลีขนาดบูชานะครับองค์ทอง
ครับผม ครับ
แล้วก็ยังร่วมบุญในส่วนขององค์พระสีวลีนะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์ไปด้วยถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์แล้วล่ะครับเพราะว่าผมผ่านเหตุการณ์รอดตายปาฏิหาริย์มาเมื่อวันอาทิตย์ล่าสุดเลย4 ศพนะฮะก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับแล้วก็ยังมีน้ำพระปริตด้วยน้ำพระปริตที่ผมมอบให้เป็นมงคลมาก
ครับ ครับ
เป็นน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์108 แห่ง
อืม
นะฮะเป็นมหามงคลส่วนรายละเอียดนั้นได้บอกไปแล้วในเรื่องของรายละเอียดนะครับให้เป็นมงคลนะครับ
ครับผม ครับผม ขอบพระคุณครับ
วันนี้รู้สึกไงครับได้มาบูชากับตัวเองแล้วได้มาบูชาได้ยังไงวันนี้ที่มูลนิธิเลยครับ
ก็ ก็ มาก็คือตั้งใจว่าอยากจะได้พระสีวลีท่านไว้บูชาอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่วันคล้ายพระวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ครับ พระราชสมภพ
ครับของรัชกาลที่ 10
ของรัชกาลที่ 10เรา
ก็เลยได้ไปทำบุญตอนเช้าแล้วก็
ครับ
มาที่นี่ครับมาร่วมบุญสร้างพระสีวลี 77 เมตรก็
ครับ ครับผม ครับ สาธุครับ
ร่วมบุญด้วยครับ
ได้ครับผมครับก็วันนี้ขอให้อานิสงส์พระอานิสงส์นะครับไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จด้วยมหากุศลบุญบารมีทราบว่าวันนี้พี่เอกก็ไปเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดต่างๆมามากมายเลย
ครับ
ยังนำบุญมาให้ผมด้วยนะครับกับญาติธรรมด้วยก็
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดจงพลันสำเร็จปราศจากโรคาพยาธินะครับแคล้วคลาดจากอุปัทวะอันตรายทั้งปวงด้วยพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุ77นะชาลีติสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ
สนับสนุนโดย